สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้เครื่อง SpeedCut นะคะ ซึ่งการใช้เครื่อง SpeedCut จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมดังนี้นะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นชุดสาย โม ตัวประคองท่อ และก็ชิ้นงานนะคะ ที่เราจะใช้ตัด เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการต่อสายเข้ากับเครื่อง SpeedCut เราทำยังไง ไปดูกันค่ะ เริ่มต่อสายกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากสายกาวค่ะ เราจะเริ่มต่อจากตัวเครื่องพลาสมาไปเครื่อง SpeedCut นะคะ ซึ่งเราจะใช้ฝั่งไหนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งต่อกับเครื่อง SpeedCut ค่ะ ค่ะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะต่อเข้ากับตัวเครื่อง SpeedCut ในฝั่งนี้นะคะ หมุนนิดนึงเหมือนเดิมค่ะ เท่านี้ก็เสร็จในส่วนของสายกาวนะคะ สายต่อไปเราจะมาต่อสาย ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการต่อสายหัวตัดพลาสมานะคะ ซึ่งเราจะมี2ส่วนที่เราจะต้องต่อเข้ากับตู้พลาสมาค่ะ เดี๋ยวเราต่อส่วนแรกกันก่อนนะคะ หมุนให้แน่นนะคะ อีกสายหนึ่งเป็นสายไพลอต อาร์คนะคะ เราจะต่อเข้ากับตัวสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะ โดยการเสียบเข้าไปแล้วก็หมุน เพียงเท่านี้ค่ะ การต่อสาย ตัดพลาสมาก็มีเท่านี้ค่ะ สายนี้จะเป็นสายส่งสัญญาณนะคะ ซึ่งสายนี้เราก็จะต่อกับเครื่องพลาสมาแล้วก็เครื่อง SpeedCut นะคะ เริ่มต่อเลยนะคะ เราจะต่อกันในปุ่มตัวนี้นะคะ ก็หมุนให้แน่น ซึ่งอีกด้านหนึ่งเราจะต่อเข้ากับตัวเครื่อง SpeedCut ค่ะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งเราจะต่อเข้ากับตัวเครื่อง SpeedCut นะคะ จากนั้นหมุนให้แน่นค่ะ เมื่อ เท่านี้ก็เป็นการต่อ สายส่งสัญญาณนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการต่อสายลมนะคะ ซึ่งสายลมเราจะต่อฝั่งนี้นะคะ เข้ากับตัวปั๊มลม กดลงไปเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งเราจะต่อกับตัวเครื่องพลาสมาของเรานะคะ ตรงช่องนี้ค่ะ กดเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราต่อสายลมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองปรับลมกันนะคะ ว่าจะต้องปรับยังไง ค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการตั้งเกลมนะคะ ก่อนตั้งเราจะต้องเปิดปั๊มลมก่อน เปิดปั๊มลมเสร็จ เราก็มาดู เกมันจะอยู่ที่0นะคะ ในการปรับเราจะต้อง ดึงตัวปุ่มขึ้นนิดนึงค่ะ จากนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ ตัวเกจะค่อยๆเลื่อนขึ้นจนอยู่ ที่5บาร์ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราจะตั้งให้อยู่ที่5บาร์นะคะ ค่ะ พอปรับได้5บาร์แล้วเราก็กดตรงปุ่มลงนะคะ เพื่อที่จะล็อกตัวเลขบาร์ไว้ที่5บาร์นะคะ หลังจากที่เราประกอบตัวชุดสายเสร็จนะคะ ต่อมาเราจะมาใส่ตัวโมนะคะ ซึ่งในการใส่โมเราจะต้องใช้เหล็กดามตัวนี้ค่ะ คั่นไว้ตรงหัวตัดก่อนนะคะ เพื่อเราจะสามารถใส่โมได้ ในการใส่โมเราจะต้องหงายฝั่งที่เว้า ตัวนี้ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วเราก็สวมเข้าไป จากนั้นขันให้แน่นนะคะ เมื่อเราขันแน่นอย่าลืมนำเหล็กดามตัวนี้ ออกนะคะ เมื่อเรานำออกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบตัวประคองท่อกันต่อนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่ตัวโมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะมาใส่ตัวประคองท่อกันนะคะ ซึ่งตัวประคองท่อจะมีเป็น ตัวที่มีแท่นยาวแบบนี้นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแท่นกลมๆนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่จากฝั่ง ขวามือก่อนนะคะ หมุนให้แน่นนะคะ หลังจากเราใส่ด้านขวามือเสร็จแล้วก็ใส่ด้านซ้ายต่อนะคะ โอเคค่ะ พอแน่นทั้งสองฝั่งแล้ว เราก็สามารถนำตัวชิ้นงานที่เราต้องการจะตัด ใส่เข้าไปในเครื่อง Speed Cut ได้เลยนะคะ เมื่อเราประกอบเสร็จทั้งสองข้างนะคะ เราจะนำท่อที่เราต้องการตัดนะคะสวม เข้าไปในตัวเครื่องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตั้ง ค่ะ ในการตั้งหัวตัดพลาสมานะคะ ในการตั้งหัวตัดพลาสมาเราจะต้องตั้งให้หัวตัดพลาสมามีความห่างจากตัวท่อที่เราจะตัดประมาณ 2 มิล แต่ไม่เกิน 5 มิลนะคะ เมื่อเราขยับท่อตามที่เราอยากตัดได้แล้วนะคะ เราก็จะล็อกท่อให้แน่น เมื่อเราล็อกท่อแน่นเสร็จแล้ว ต่อ เราจะมาเปิดเครื่องพลาสมากันนะคะ ซึ่งการเปิดเครื่องพลาสมาก็จะอยู่ข้างหลังของตัวเครื่อง เมื่อเราเปิดเครื่องพลาสมาแล้ว ตัวเครื่องพลาสมาจะมีตัวจอ ซึ่งตัวนี้เราจะต้องตั้งให้เป็น 30 นะคะ เมื่อได้ 30 แล้ว จากนั้นเราจะมาเปิดเครื่อง Speed Cut กันนะคะ ค่ะ เมื่อเราเปิดเครื่อง Speed Cut แล้ว ต่อไปเราจะมาทำการตัดกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ